ทางเดินที่เราเดินไปเนี่ย เส้นทางสู่ความสำเร็จนะฮะ ผมไปถึงตรงนั้นแล้ว แต่ผมกลับมารับทุกคน
เมื่อชัยชนะในภารกิจที่ผ่านมามันง่ายเกินไป
ตอนนี้บวก 810 จุดครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เรากลัวกำไรจะไปถึง 10,000 ดอลลาร์ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไม่มีทางที่จะแพ้แล้วนะครับ ผมอะชนะแน่
จึงขอเริ่มต้นความท้าทายใหม่
ๆ หรือคุณอยากให้ผมเทรดให้มันจบๆไปวันเดียวก็ได้ละ
เรียบร้อย
พี่บี้
พี่บี
กับภารกิจที่ยิ่งใหญ่และยากยิ่งกว่าเดิม
ชนะแน่ๆ เราจะไม่ลงไปเล่นในเกมที่เรา แพ้
ใน Traderist The Challenger 2 ท้าชนตลาดด้วยเป้าหมายสุดหิน Scalping 77 ไม้ โดยห้ามแพ้แม้แต่ไม้เดียวแพ้เมื่อไหร่นับหนึ่งใหม่เมื่อนั้น
TD โอ้โหลูดลงมาหมดเลยครับทุกไม้กำลังเข้าสู่ Non-Farm Payroll นะครับ
แต่เปิดแค่พอร์ตเดียวมันยังไม่สะใจ ซัดตลาดทั้งทีต้องตุ้มใหญ่ให้มันและระห่ำกว่าเดิม
นิดเดียวนิดเดียว TD ไหม TD เรียบร้อย
ด้วยการเปิดพร้อมกันทีเดียว 2 พอร์ต พอร์ตใหญ่ 500,000 ดอลลาร์ แล้ว follow ตามแบบ Buy Balance Ratio ด้วยพอร์ต 5,000 ดอลลาร์ ย้ำ ดอลลาร์ไม่ใช่บาท Scalping ชนะครบ 77 ไม้เมื่อไหร่ เป็นอันจบภารกิจทันที
และเราชนะ Non-Farm Payroll อีกครั้งหนึ่ง
งานสุดหินที่มันครบรสแบบนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป
นิดเดียวครับ TD
มาลุ้นกันว่าเทคนิคการ Scalping จะเจาะตลาดฟาดกำไรตามเป้าหมายได้ไหม
หายหมดนะครับ หายหมดเลยเรียบร้อยเป็น TD ครับเรียบร้อยผ่านแค่พริบวินเท่านั้น
และทฤษฎีของ AcmeTraderist จะยังคงเฉียบคมเหมือนเดิมหรือไม่
อีกนิดเดียวจะ TD ครับ TD
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @AcmeTraderist งานนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด พลาดแล้วจะเสียใจไปอีกนาน Traderist The Challenger 2